ฉันก็สะใจนะอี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 บางคนนะที่มีเงินอีเสียอีสอสอบางคนนะถูกเมาอ่ะก็ถูกย้อมแมวอ่ะแต่แล้วก็ พอมีอะไรกันเสร็จปรากฏว่าเป็นโรคค่ะ <laughs> ตามมามันมีเคยมีข่าวมาเพราะว่าไฟสลัวเมาด้วยแล้วก็ถูกย้อมแมวแต่งหน้าแต่งตาให้เหมือนเมคอัพมันช่วยได้ก็คิดว่าเป็นดาราจริงนางเอกจริงเป็นนางงามจริงปรากฏว่าโป๊แตกเป็นโรคเป็นลา ครับสวัสดีครับพบกับโอวิริยะนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าว
ครับมันมีนางงามขายตัวมันมีเสี่ยหืนกามสอสอบ้าหอย เรียกนางงามไปกินข้าวคุณชาตายเจ้าขา
ว้าว มีด้วยเหรอพี่อุ๊บ
โอ้ยไม่มีมานานแล้วจริงๆโอ้ยวงการนี้ที่ฉันเห็นมานานแล้วนะคะจริงๆอ่าตอนนี้ก็มีข่าวว่านางงามจากเวทีมิสแกรนด์ใช่ไหมฮะที่ถูกอ่ามีการอะไรนะอ่าพี่ลงพี่เลี้ยงจะพาไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ได้ สองหมื่น บาทโอ้ฉันว่าถูกไปนะ สองหมื่น <laughs> มีคนมาติดต่อฉันนะให้นางงามล้านหนึ่งให้ฉันห้าแสน
จริงหรือเปล่าพี่อุ๊บกินข้าวเฉยๆเนี่ย
กินข้าวแต่นี้ไปกินข้าว สองหมื่น แต่อีกอย่างอื่นคุยกันที่หลัง
ก็ค่อย
<laughs> จริงๆมันเคยมีนักการเมืองชื่อดังติดต่อนางสาวไทยตอนนั้นฉันพาไปออกงานให้บอกว่าให้นางสาวไทยหนึ่งล้านบาทให้พี่เท่าไหร่รู้ไหม
ครับ
รู้สึกจะสามแสนบาท
นี่คือเหตุการณ์จากพี่อุ๊บเองเลยครับ
เจอมาแล้วเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าเดี๋ยวพูดพูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นยังไงที่มีข่าวออกมาพี่อุ๊บ
เกิดเกิดขึ้นก็เป็นนางงามเวทีมิสแกรนด์นะเห็นน้องก็ออกมาว่าอ่ามีพี่เลี้ยงติดต่อไปจะให้ไปกินข้าวกับท่านผู้ใหญ่อะไรก็ไม่รู้ สองหมื่น บาทซึ่งต่อไปก็น้องก็ปฏิเสธบอกเป็นนางงามดิฉันไม่ใช่เป็นอ่าโสเภณีจะต้องไปกินข้าวกับใครตรงนี้นะฮะซึ่งก็เคยเป็นข่าวมันก็เลยเป็นข่าวมาและทางบอสเขาก็ออกมาชี้แจงว่าจะ ดำเนินการตามกฎหมายฟ้องร้องกับพวกมาย่ำยีพวกมาทำให้เวทีเขาแปดเปื้อนมีมลทินตรงนี้ซึ่งนางงามพูดตรงๆว่าเขาก็เป็นนางงามเขาไม่ได้จำเป็นจะต้องมาขายขายขายตัวแต่ มันก็มีนะคะนางงามบางประเภทเป็นนางงามประเภทตกรอบนางงามเขาเรียกเป็นอาชีพอะที่ชอบประกวดอะประกวดเพื่ออะไร
เหมือน นางล่าเวทีใช่ไหมครับ
นักล่าไม่ใช่นักล่า
นางล่า
นางงามล่าเวทีไม่ใช่นักล่าที่ประกวดมาเขาเขาไม่หวังตำแหน่งหรอกแต่เขาหวังว่าได้โปรไฟล์พอไปประกวดเขาก็จะไป
นางงาม เพื่อเพื่ออะไรพี่อุ๊บโปรไฟล์
เพื่อราคาดีสิคะจากร้อยบาทก็เป็นพันหนึ่งจากพันหนึ่งก็เป็นหมื่นบาทแต่แล้วก็พอไปแต่ละเวทีอย่างเวทีใหญ่ๆไปนะอ่าก็เหมือนถูกไปใส่ตะกร้าล้างน้ำแล้วก็จะไปถ่ายรูปกับคนได้มงตรงนี้แหละและไอ้เสียไอ้หืนกามมันก็ไม่รู้หรอกเป็นนางงามตกรอบมันคิดว่า ก็อยู่ในกับคนได้มงบางทีเป็นเวทีใหญ่มากก็โอเค say yes สิคะบางทีเป็นหลักแสนหลักล้านก็มีค่ะโดนต้มโดนหลอกก็มีโดนย้อมแมวก็มีสะสมมาในพวกเฒ่าหัวงูไอ้พวกเปรตพวกนี้นะจริงๆมันอยู่ที่อ่าพูดตรงๆมันนางงามมันก็เหมือนกับสังคมสังคมหนึ่งอ่ะมีมีแล้วดีแล้วก็ไม่ดี
ครับ
ที่ดีเขาโอเคนะที่เขามีจรรยาบรรณนางงามก็ต้องมีจรรยาบรรณ
แล้วแล้วพูดถึงคนซื้อเนี่ยเป็นใครครับพี่อุ๊บมีมีอิทธิพลหรือว่านักธุรกิจ
เอา ก็คน ก็มีเงิน
มีหมดคือเอาง่ายๆคือ
เอ่อเงินมาผ้าหลุดค่ะเงินสะดุดผ้าหลุดแค่สะดือค่ะนางงามก็เลยแบบมันก็เลยเป็นอาชีพใหม่ของพี่เลี้ยงที่เป็นกระเทยแต่กระเทยพี่เลี้ยงกระเทยก็ที่ดีก็มีนะนางงามที่ดีก็มีนะนี่เราไม่ระบุเราไม่เจาะจงใครแต่ที่ทำเป็นมาอาชีพก็มีมันมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเรื่องการย้อมแมวขายเรื่องพาหญิงสาวไปอาอะไรอะไปประกวดนางงามแล้วก็ถ่ายโปรไฟล์แล้วก็ไปให้ท่านผู้ใหญ่แล้วก็อ่าเวลาไปห้องก็ทำไฟสลัวสลัวบางทีเอาเอาหน้าเหมือนดาราไปก็มีหน้าเหมือนนางงามก็มีนะบางทีเป็นใครก็ไม่รู้แล้วอุปโลกมาว่าเป็นนางงามคนนั้นคนนี้แต่ไปไปย้อมผมสีให้เหมือนแต่งหน้าให้เหมือน
อ๋อ ครับ แสดงแสดงว่า แสดงว่าการมีตำแหน่งนี่ขึ้นอยู่กับเรทแต่ละตำแหน่งใช่ไหมตำแหน่งสูง่ก็เรทสูงขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้
ใช ใช่ เออแล้วฉันก็สะใจนะอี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 บางคนนะที่มีเงินอีเสียอีสอสอบางคนนะถูกเมาอ่ะก็ถูกย้อมแมวอ่ะแต่แล้วก็ พอมีอะไรกันเสร็จปรากฏว่าเป็นโรคค่ะ <laughs> ตามมามันมีเคยมีข่าวมาเพราะว่าไฟสลัวเมาด้วยแล้วก็ถูกย้อมแมวแต่งหน้าแต่งตาให้เหมือนเมคอัพมันช่วยได้ก็คิดว่าเป็นดาราจริงนางเอกจริงเป็นนางงามจริงปรากฏว่าโป๊แตกเป็นโรคเป็นลาแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
มันไม่ใช่ผู้หญิง
ผู้ชายก็โดน
ผู้ชายก็โดนค่ะดิฉันก็เคยเจอค่ะเพราะว่าเคยมีอาเสี่ยคนหนึ่งตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วก็บอกว่า
ตั้งตั้งแต่ปีไหนต้องต้องถามก่อนพี่อุ๊บ
ปีประมาณสองห้าสามเจ็ด สามแปด สามเก้าตอนนั้นปั้น
โอ้โหมียี่สิบกว่าปีแล้วนะพี่
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เขาตายไปแล้วเธอเกิดหรือยัง
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ยังไม่เกิดเลยครับ
ตอนนี้เขาตายไปแล้วเขาติดต่อผู้ชายไปร่วมงานแต่เขาเคยมีข่าวเรื่องนี้มากับอาศิลปินดาราดังแฉกันไปแฉกันมาพี่ก็ไม่พาไป
ครับ
และที่สำคัญเคยได้ยินข่าวไหมดาราตัวท็อปอะที่ฉันเคยปั้นอะ
ครับบอกได้ไหมครับ
ก็พี่พี่อ้ำพัชราภาพี่เออิสริยา
อ๋อ ครับ
ไม่ได้พาไปขายพาไปทำงาน
<laughs> เขาบอกว่าไปไปงานอะไรครับพี่อุ๊บ
ไปงานแบบเขาบอกอ่าผู้ใหญ่จัดวันเกิดก็เป็นคนที่นับหน้าถือตานะครับพอไปในงานเสร็จเราก็ไปกันไปกันเยอะไปมีทั้งอ้ำพัชราภาเออิสริยาเข็มรุจิลามีเว็บสาลินมีทีสลาวุธวีเวเทตาเนียมอู้ดังๆทั้งนั้นเลยตอนนั้นกำลังยุคเก้าสิบกำลังดังก็ไปในงานร่วมงานก็ร้องเพลงเสร็จก็มากินข้าวถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งก็มีคนกระซิบน่าจะเป็นนางนกต่อบอกว่าท่านสนใจน้องๆพี่อุ๊บนะชี้ไปที่น้องอ้ำน้องเอ๊ะโอ้ยโอ้ยแป้นแต่ถ้าน้องอุ๊บมาได้น้องอ้ำน้องเอ๊ะไม่ได้ <laughs> ก็เลยบอกว่าไม่ได้ค่ะมาทำงานไม่ได้ขายตัวก็เลยต้องรีบออกจากงานไปซึ่งไปเจอเคยเจอสองครั้งบางทีติดต่อมาก็จะมาคุยเนียนนี่แต่แล้วบอกว่าน่ะท่านสนใจคนนั้นคนนี้เราไม่เอาฉันไม่ใช่เป็นแม่เล้านะฮะฉันเป็นนักปั้นดาราอย่างน้อยไม่สวยแต่ก็มีคุณธรรมจิตใจงามนะคะอ่ะพวกนี้จะเป็นนางงามเขาเรียกปลอมและจะอยู่ได้ไม่นานการเป็นนางงามใครก็เป็นได้แต่จะเป็นได้นานแค่ไหนมันอยู่ที่สามัญสำนึกมันอยู่ที่จิตใจ
อยู่ที่ประพฤติกรรมด้วยเปล่าครับพี่
ด้วยด้วยเออนะบางเวทีอ่านางงามมีลูกมีผัวแล้วมีบางบางคน มีติดตำแหน่งอ่ะหนึ่งในห้า เคยมีประวัติไม่ดีมีลูกมีผัวค้าประเวณีมาเขานั่นเลยฟ้าผ่าเลยทำอะไร ปลด
ปลดเลยครับ
อืมจริงๆมันก็มันก็น่าเห็นใจเขาเนาะแต่มันก็มีกฎอะนางงามมันก็เป็นนางงามมันก็ต้องมีกฎกติกาว่าห้ามมีลูกมีผัว
เหมือนมีคุณคุณสมบัติ
อืม
ให้ครบ
ใช่ไหม
ถ้าตรวจสอบทีหลังก็คือโดนปลดใช่ไหมครับ
เออเออมันมีประเภทอ่าเด็กพี่อุ๊บคนหนึ่งผู้ชายกำลังจะเป็นดาวรุ่งด้วยแต่แล้วก็นะไปอย่างนั้นส่งไปส่งมาแล้วเกิดการอะไรมีอะไรกันทางเขาเรียกว่า sex phone แล้วก็ถ่าย คลิป
sex phone
แล้วก็แบล็กเมย์เสียไปสามหมื่นแล้วรูปนั้นปลิวว่อนไปหมดเลยนะเสียหมดหมดอนาคตไปเลย
เหมือนว่าแบบโชว์ของลับกันอะไรแบบนี้
เออแบบช่วยกันแล้วก็ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายผู้ชายอะไรเดี๋ยวนี้มันเป็นกันมันเป็นไปได้นางงามอย่างที่บอกมันมีดีแล้วก็ไม่ดีตอนนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วกันว่าคุณจะเลือกแบบไหนจะเป็นแบบดีหรือไม่ดีสังคมก็จะเป็นตัวตัดสินลงโทษคุณเองนะครับอ่ะวันนี้คลิปดีๆวันนี้คุณชาไทยมีข้อคิดอะไรฝากกับนางงามมั้งคะ
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ชาไทยก็มีคำคมฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย ตายให้คนจำครับ